ก็สวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านนะครับ คลิปนี้อยู่กับช่างใจเหมือนเช่นเคยนะ วันนี้ช่างใจพามาชมอาการเสียของคลัตช์สตาร์ทนะครับ ในรถตระกูลยามาฮ่ามีโอ นูโวฟีโน่นะครับ คือกลไกทุกอย่างทำงานหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟืองสตาร์ทตัวเล็ก เฟืองสตาร์ทตัวใหญ่ แต่ว่าที่ไม่ทำงานมีอยู่ตัวเดียวก็คือคลัตช์สตาร์ทนะครับ พอคลัตช์สตาร์ทมันไม่ทำงานเนี่ย รถเราก็จะสตาร์ทไม่ติดนะครับ คือมันหมุนแค่มอเตอร์แล้วก็เฟือง มันไม่ขับเพลาข้อเหวี่ยงให้หมุนไปด้วย เดี๋ยว test ให้ดู เห็นไหมครับ มันหมุนแต่เฟืองครับ แต่ว่าคลัตช์สตาร์ทมันไม่หมุนไปด้วย แต่ถ้าสตาร์ทถูกจังหวะมันก็จะหมุนนะ แต่โดยมากแล้วจะหาจังหวะยากมากครับ สังเกตที่ตัวคลัตช์สตาร์ทครับ เวลาที่ผมสตาร์ท ถ้าถูกโดนจังหวะมันก็จะติดแบบนี้ครับ ซึ่งมันสร้างความรำคาญให้เจ้าของรถมากครับ ก็เลยพารถมาหาเรา ให้เราตรวจเช็คตรวจซ่อมว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูนะครับ ใครเจอปัญหาคล้ายๆกันก็ดูคลิปเราเป็นแนวทางนะ จุดบอดจุดบกพร่องมันอยู่ด้านในเนี่ย ต้องถอดชามออกครับชามหน้า ตระกูลมีโอฟีโน่ นูโว เหมือนกันหมดครับ นี่ครับ เห็นไหมเป็นกลมๆกลมๆนะครับเนี่ยนะครับมันเนี่ยตัวปัญหาครับ ส่วนมากที่เราตรวจพบก็คือ พวกบูชพวกสปริงที่ดันลูกปืนสตาร์ทอ่ะมันค้างครับ มันไม่ดีดตัวออกมา มันจะมีเม็ดลูกปืนอยู่ข้างในนะครับ แต่ด้านในเนี่ยมันจะมีบูชแล้วก็สปริงคอยดันเม็ดอีกทีนึง ซึ่งบูชและสปริงเนี่ยมัน ไม่ขยับครับมันฝังตัวอยู่ด้านในแล้วทำงานไม่ได้แล้ว ตัวอื่นไม่มีปัญหานะ จะมีปัญหาก็แค่ จุด เมื่อกี้จุดเดียวเท่านั้น ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมัน นี่สนใจที่ตัวนี้ครับ ตามปกติเนี่ยถ้ามันดีนะเวลาเรากดสตาร์ทมือเนี่ยมันจะพาข้อเหวี่ยงหมุนไปด้วยแบบนี้ รถก็จะติด แต่ถ้าเจอตัวไม่ดีแบบเนี้ย มันไม่เกาะครับมันไม่เกาะเวลาเราสตาร์ทมัน ข้อเหวี่ยงเลยไม่หมุน ทีนี้มาดูตัวใหม่กันครับตัวใหม่จะแกะให้ดูว่าตัวใหม่มัน ด้านในเป็นอย่างไรนะ ผมจะเปลี่ยนตัวนี้แหละครับเพื่อแก้ปัญหา อย่างที่บอกเมื่อกี้ แพ็คมาอย่างดีครับ ต้องหาอะไรมาแงะก่อน มันติดไอ้ แผ่นเพจลูกยางสีน้ำเงินนะครับ มันเป็นตัวกั้นไม่ให้ลูกปืนหลุดนะครับ ระหว่างขนส่ง แงะออก นี่ครับลูกปืน มันจะดีดตัวกลับได้นะ มันจะมีสปริงแล้วก็บูทช่วยผลักให้มัน วิ่งกลับคืน แต่ของตัวที่มันเสียมันไม่มีนะ มันมีอยู่ครับแต่ว่ามันติดหนืดอยู่ข้างในนู่นครับอยู่ข้างในมันฝังตัวแล้วมันไม่ดีดออกมา ทำให้ลูกปืน ทำงานได้ ไม่ถูกตำแหน่งครับอยู่ไม่ถูกตำแหน่งถ้าลูกปืนอยู่ไม่ถูกตำแหน่งเนี่ยมันจะไม่ขับ เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ความแตกต่าง อยู่ที่จุดนี้นะครับ แต่จริงๆมันก็ซ่อมได้นะซื้อชุดซ่อมมาเปลี่ยน แต่ไม่แนะนำครับเปลี่ยนชุดซ่อมไปมันก็ใช้ได้ไม่นาน สู้เราเปลี่ยนยกชุดแบบนี้ดีกว่า การติดตั้งวิธีติดตั้งเข้าไปก็ระวังเลยนะครับอย่างมันตัวนี้ ทำรุนแรงนะครับลูกปืนมันจะหลุด ไม่แนะนำให้ซ่อมครับแนะนำให้เปลี่ยนดีกว่าครับ จะได้ไม่ต้องรื้อบ่อยครับ เปลี่ยน นี่ก็ใช้ได้อีก ยาวครับ 3-4 ปีครับ แต่ถ้าซ่อมนี่ก็ น่าจะไม่เกิน3 เดือนครับกลับมาเป็นเหมือนเดิม นี่ครับเม็ดลูกปืนมันจะหลุด เวลาที่เราติดตั้ง เห็นไหมมันจะมีบูทแล้วก็สปริงคอยดันบูทออกมา ถ้ามันหลุดเราก็สามารถติดตั้งกลับคืนได้ก็แล้วก็ดีดดูว่ามันเด้งไหม เนี่ยครับ อันนี้มันหลุดระหว่างที่ผมติดตั้งนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะติดตั้งก็ ช้าๆก็ไม่ต้องรีบครับ มันเป็นของใหม่กับของเก่ามันยังไม่แมทกันครับต้องค่อยๆประคองมันเข้าไป มันยังไม่รู้จักกัน ก็ค่อยยัดเข้าไป พอเราสามารถยัดจนดันมันจนไปถึงตัวเฟืองสตาร์ทตัวใหญ่ได้ ให้เราบิดหมุน ตัวคลัตช์สตาร์ทเนี่ยทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาอย่างเดียวนะ มันก็จะเข้าอัตโนมัติครับ ห้ามหมุนตามเข็มนะ ให้เราหมุนตัวมันทวนเข็มไปเรื่อยๆครับหมุนไปเรื่อยๆ พอถึงล็อกมันนะมันจะเข้าของมันเองครับ ห้ามเคาะครับห้ามเคาะไม่ต้องเคาะนะใช้การหมุนเอาจุดนี้ ติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวมา test ให้ดูเลย นี่ครับสตาร์ทครั้งเดียวติด นี่ผมข้ามขั้นตอนไปเยอะอยู่เหมือนกันครับเพราะว่า เวลามันน้อยครับ test สิครับ ก็เพื่อนที่ใช้รถรุ่นนี้แล้วเจอปัญหาคล้ายๆกับของเราก็ สามารถดูคลิปเราเป็นแนวทางได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอหยุดคลิปไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม